ทรัพยากรธรรมชาติและการสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็จะร่วมมือกันปลูกในจำนวนต้นไม้ทั้งหมด หก ล้าน ในส่วนของการโปรยเมล็ดพันธุ์ทางอากาศเนี่ย ทางทอก็จะดูก่อนนะฮะ ว่าถ้าฝนตกนะฮะเป็นปริมาณติดต่อกัน ดินชุ่มชื้นแล้วเนี่ยทางกองทัพอากาศก็จะออกไปดำเนินการ แล้วก็รัฐบาลได้สนองนโยบายในเรื่องนี้สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดล้านสี่แสนกว่ากล้านะครับ มาปีนี้จังหวัดลำปางเราตั้งเป้าหมายไว้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านกล้าที่ ป่าไม้นะฮะป่าอนุรักษ์
บินมาเองจากจากกรุงเทพเมื่อเมื่อเช้านี้นะครับ สำหรับทุกขึ้นไปได้ครั้งหนึ่งประมาณ สองพัน กิโลหรือประมาณ สอง ตันนะครับประมาณ สอง ตัน แล้วก็เราได้ทำช่องไว้นะครับสำหรับเอาเมล็ดพันธุ์โปรยลงไปในช่องเพื่อให้ปล่อยปล่อยลงไปให้ให้
ในฐานะที่เป็นเลขานุการเรื่องนี้ก็มีการ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่า กระบวนการส่งเมล็ดพันธุ์ตอนนี้ลำปางเราได้รับเรียบร้อยแล้วประมาณสัก สิบเอ็ดล้านสี่แสนกว่าเม็ดกว่าเมล็ดนะครับ
เดี๋ยวผมขอขอทางหน่อยเนาะ ตัวธงพระราชทานจะมาเส้นนี้นะครับผมได้ ครับครับครับได้ได้
ราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์พระสยมบรมราชา ดุดี มหา ราชินี องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชามหา ราชินี
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษามหาราชินีในวันนี้
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลำปางท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ท่านผบมทบสามสองท่านอัยการจังหวัด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดทั้งครับแปดสิบ แปดร้อยล้านเก้า แปดสิบพรรษามหาราชินีนี้ก็เพื่อที่สนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
โครงการโดยการลั่นฆ้องหนึ่งทีนะครับ
กระต่ายนะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เมล็ดพันธุ์ป่านะคะ ไม้ป่าที่ขึ้นง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ประธานก็จะไปชมสาธิตการปั้นกระสุนหนังสติ๊กนะครับ
ค่ะแบบอยู่นู่นนะเจ้า ไปได้นะลุงโบถ้าไปที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยลุงโบจะใส่หน้าก่อนเปิ่น
บะเอา
ฮะ
ครับ
บ่าเอา
อ่าบาชอบ
เจ้า
ลุงโอเป็นเป็นคนที่บาชอบสัตว์ใหญ่ครับเครื่องบินมันจะมา
เจ้า
ครับ วันนี้
น้องโซอยู่ในโฮม
มาแล้วครับ อ้าว จะโปรยแล้วครับ ลงแล้ว